Rockerball สวัสดีปีใหม่ครับเพื่อนๆ ปีที่ผ่านมาเราเจอเรื่องที่ไม่ดีอะไรผ่านที่ผ่านมาให้มันผ่านไปครับ อย่าไปคิดถึงมัน เริ่มต้นกันปีใหม่ เราเราก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ มีความตั้งใจที่จะทำเรื่องดี เรื่องดี แล้วก็เรื่องดี ขอให้เริ่มต้นกันวันนี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆมีสุขภาพกาย สุขภาพใจ และสุขภาพจิตที่ดีนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบ ผลงานการถ่ายรูปของ Rockerball ติดตามกันได้นะครับ หรือถ้าชอบดูการทำ YouTube ของ Rockerball ไปดูที่ช่องได้นะครับ Rockerball Anfield และที่สุดท้ายที่คุ้นเคยกันเรื่องสุขภาพ มีอะไรก็ปรึกษาทักทายกันได้นะครับ Rockerball ก็ขอให้เพื่อนๆมีสุขภาพที่ดี ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างทำได้ครับ สวัสดีครับ